สบายดีพ่อแม่พี่น้องมุสุขสุขคนพบกับสาวจอเนาะสาวจอกับนี้กสิมาหว่านปุ๋ยเนาะต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้ ตอนนั้นนะสาวจอสมปุ๋ยไปนี่นะสาวจอกสิมาหว่านปุ๋ย จากที่เฮาหว่านไปได้ หนึ่งเดือนเนาะ เขาก็ยังบ่ยาวเพราะว่าหาแต่ใส่ปุ๋ย ถ้าใส่เออ <laughs> สาวจอว่าพิษเนาะทุกคน หาแต่ใส่น้ำเนาะ นี่เห็นไหม หอยกะกี้หลายหลาย
เป็นเอิดเติดคอยไป
อืม ทั้งนี้แหละเสียหลายทั้งลุมมาเสียบันได กากบาบซาดด้วยเนาะ มันก็มันจะกินดีแท้
ลูกหญ้า
กินมันลึก หญ้าก็
หญ้าก็หลาย
หญ้าใส่ด้วยนี่นะบ้านเจ้าห้องหญ้าหยัง
คือกันหญ้าไส้ มันบาด มันบาดมือเลย
คายเท่าไหร่
อืมมันกาย
กดกดถุงก่อน
บ่ใช่ถุงมืออีกบ่ โอ้
มันบุกหักคือมือเห็ดแล้วนะ ขุสมัยใหม่
ตัดกระตุก
ตัดกระตุก ขุสมัยใหม่ ยางใส่หลายมันนักมันเหนื่อย ลง ไปนะ
จุ่มจุ่มเอา
ฮะ
ถ้วยเพิ่นก็บอกเอาลงมาเนาะ
อืมอืม
เด้ดีขึ้นบ่ค่อยเอาลงมาให้มีบ่นี่นะ จุ่มเอากันนักอีกแล้วบัดนี้บ่คือเข้าเลยเนาะ
ถังละสอบนี่ เออ สอบละถังเรียกว่ากับถึงเนาะ
สอบละทางทางละสอบ
ทำไมฉันพูดผิด
ทางละสอบก็ถือกันเด้ทางหนึ่งก็ใส่สอบหนึ่ง
พูดผิดแล้วต้องพูดใหม่ เออความ ตอนเฮาลงมาสีเข่าอะนะ
เบิ่งเขาเจาะว่านก่อนสิว่านตำลัง ว่านหลายแท้บ่
ไม่หลาย แล้วมันตัวนี่แหละ
ก็อ่อนตัว จักแล้วเนาะ
เพราะว่า คุยหน่อยเด้
ปุ๋ยน้อยปีนี้เพิ่นประหยัดได้ ยามปุ๋ยบ่พอหน้า ปุ๋ยแพง เงินก็หมดซื้อปุ๋ยล่ะ เริ่มเขียวแล้วเนาะพี่น้อง
แม่แน่มีคนแบก
ใครแต่มีผู้แบกปุ๋ยมือนี่สันก็เมื่อย
ฉันแบกเองหว่านเองในแม่ มีส่วน
บอนบ่มีข้าวก็หว่านใส่บ่
หว่านเด้อ บันโตมันมาย้อมมาแย้มมันกระเตะไปนะ
หนักบ่หนักบ่ ถามเพื่อ ถามไปได้ เอาว่านลงพุ่นเลยบ่ ค่อยคิดว่าเจ้าสิว่านยาวแบบนี้
เออลืมเดี๋ยวเดี๋ยว ยังวะเนี่ย คันมาหว่านปุ๋ยหว่านเขาใส่บางหนึ่ง นี่เขาเสียหลายปานนี้เหรอ เสียดายดิ
ได้ทราบหลายแล้วเนาะ
อืม บนไดน้ำผัด หอยกินบนไดโน่นผัดตายแดด ใหญ่เด้อใหญ่เด้อ
ใจละลาย หน้าค่อยผัดบ่มีน้ำนาค่อย เลยไปจูบน้ำซะอีก
จักตูดเห็ดบ่
ตอนเฮ็ดก็จูบน้ำเฮ็ดน้ำใส่เนาะ
เมื่อได้สองวัน
เมื่อได้สองวัน
ของ เอฟ ซี นะแม่
เมื่อได้สองวันมาอีกแล้วเด้อ
เป็นจังไดกินฮอดนะ เอฟ ซี ถามหาว่า จะแล่นไปซ้ายคือบ่เห็น
อืม
มาลงนะ
บ่ไปน้ำกันละถามหารถเนาะ
อืม
<laughs> คนดังเลย
แต่กระบะ
<laughs>
แต่กระบะว่า
งามแล้วบาดนี้ใส่ปุ๋ยล่ะ ใส่ปุ๋ยเร่งหากเร่งใบละวะ
เล่งหักเล่งใบเล่งกุ๊ก อุ้ยหมากพร้อม
ปุ๋ยหมากก็ใส่เลย ถ้าเราเป็นฮอตมาก
ใช่ หมากอุ้ยหมากใส่ให้มันแตกน้ำเด็ก ไปเล่งเล่งให้มัน สูง ตาจ้อก็สิกินซะก่อน
กินโลดมันจะได้สูง
จะได้สูงสูง ยังเงี้ยว บ่มีว่าต้นเขามัน
ๆมีต้นข้าวก็แห้งหว่านปุ๋ยใส่ หว่านให้หญ้าเกิดบ่
บ่มันมีอยู่
หว่านให้มันใหญ่
มีน้อย
เห็นอยู่บ่
ซองมึงเขา
เห็นอยู่บ่ล่ะ
นี่อยู่หักแต่หน่อย
ปานนั้นว่าเพิ่นบ่หว่านหลายวันนี้คำมันหว่านหลาย
บ่แม่น ซองมึงต้นเขานี่น้อย ทะเลสาบหรือทะเลทราย
ให้บักใหญ่ๆพี่น้องโอ้ สุดขั้นน้อยๆนะเนาะ สุดต้นไม้กลายเป็นต้นไม้ไปอีก
นี่แหละต้นเขาแต่มันบ่
บนเถียงนาผู้ให้เดียว
นี่บ่หอย
ว่าคือว่าบวานลายคือว่าวัดจากจากใส่
บู ว่าใส่สีถัง ใส่
มันสิพ่อสบสีถัง
โอ้ ถังหนึ่งแล้วเบิด สีถังใหญ่นั่นได้บ่แม่นสีถังอันนี้ได้ นี่ได้อยู่ได้ นี่ถัง
มีเลย
นี่
มันบ่ทันละใหญ่เนาะมันก็บ่เห็นเลย สมัครปุ๋ยวะ สมัครปุ๋ยแล้ว
หอยเชอรี่บ่กิน
เห็นบ่ โยหอยอะไรกิน
นี่อะไร
คอยลงมาการกับปูเมื่อคืนนี่เจาะหอยอ่ะ
หลายบ่
ลืมบอกเจ้า
หลายบ่
หลายมีตัวหน่วยใหญ่
นี่นี่เด้อ
ๆข้างข้างนั้นก็หลาย ในแคมบอนดีนั่งก็หลาย เลาะมาฮะ
กลางคืนบ่
เออเก็บเอาเห็นว่าเก็บคือนะเก็บเอานั่นแหละกับให้นะพวกให้นั่นก็หลาย
เอานะ
อือ
เดี๋ยวมาแรงลงเบิ่ง
ถ้ามาการอาจจะว่าสิเบิด
แม่นตอนแรง
เมิดแล้วบ่ฮะ
หมดแล้ว
ลงมาตอนกลางคืนนะหอยมันออกกินข้าวหลายหลาย เฮ็ดอย่างนะเรื่องเบิ่งข้าว
หลายเลยลงเบิ่ง
หลายถามรถดี
ฮะ
ถามก็ดีค่ะ หลายหอย
หลาย ถ้าหลายแล้วยังไง
มันกินเจ้าเอ้ยมันกินเจ้าอะ
ฮะ
<laughs> มันกินข้าวเจ้างามๆอยู่เมื่อคืนนี่
จะก็บีบหัวมัน
พอเก็บเอาแล้วเก็บเอากับบ่หมดมะพร้าวเขาอยากเมื่อ บ่ได้ลงเก็บเอา
ใครอยากมา เขามีของคนเขาก็สบาย เราพล วันเข้าก็พล
อืม โอ้โหหวานไปไกลเลยพู
วันปุยก็พล งานอาชีพ
พ่นเอามันทั่วคักใดเนาะ
ฮะ
พ่นเอาคือสิทั่วคัก
แต่เราตีก็ข่อยมีระบบ
เครื่องพ่นชาวเจาะเป็นเครื่องพ่น หว่านที่ต้นไม้น้ำเบอร์ให้มันงามค่ะเด้อ
ต้นไม้มันก็งามงามเบิดงามเลยนะงามไม่สุด ทุกคนตอนนี้สจก็ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยเนาะ นี่นะสจเองเลย นะสจกับพ่อกับแม่อะไรแต่ว่าบ่เป็น ลงไปฮอดลุ่มเลย สองให้ ยาวทั้งลุ่มนั้นก็แม่นเนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้สจก็จบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดให้กำลังใจช่องน้องเจาะสาวลาวหน่อยเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย